ขอเจริญพรญาติโยม ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ กลับมาพบกับญาติโยม ในรายการอโรคยธรรม รายการที่มีความปรารถนาดี ปรารถนาที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ รู้ถึงวิธีการที่จะปกป้องตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บ รู้ถึงวิธีการที่จะ ช่วยบรรเทาความ เจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้ดีขึ้น หรือให้หาย ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ไม่มีใครอยากจะเป็น ไม่มีใครอยากให้มันเกิดกับตนเอง แต่ถ้าว่า เราก็ไม่มีใครที่สามารถจะหลีกเลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บได้แน่นอน แต่ถ้าหากว่าเราจะรู้จัก วิธีการ ดูแลป้องกันตัวเอง ไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น หลายๆวิธีก็ทำได้ หลายๆโรคก็สามารถที่จะป้องกันได้ ถ้าเรารู้สาเหตุตั้งแต่ แรกๆหรือเนิ่นๆ มีญาติโยมหลายท่าน เมื่ออายุมากแล้ว ก็จะรู้สึก ปวดตาม ข้อตามเข่า แต่ก็มีบางคนที่อายุยังไม่มาก ก็มีอาการปวดมีอาการบวมได้เช่นกัน ภาษาชาวบ้านเขาเรียกอาการอย่างนี้ว่าเป็นโรคเกาต์ จะมีอาการ ปวดบวมอักเสบ ตามข้อต่างๆ บางที ญาติโยมบางท่านที่ฟังอยู่ขณะนี้ก็อาจจะ มีอาการเช่นนี้อยู่ อาการเช่นนี้ สาเหตุทางด้านการแพทย์จริงๆก็มี หลายๆอย่างประกอบกัน แต่เหตุหลักๆที่อาตมาภาพ ขอเจริญพรให้ญาติโยมได้ มองเห็นสาเหตุ หลักๆก็คือในเรื่องของการ กิน ในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญ คือคนไทยเรานะ มีการกินอยู่ที่ อุดมสมบูรณ์มาก มากกว่าชาติอื่นๆในโลกเขา ข้าวปลาอาหารเราเนี่ย หากินได้ไม่ยาก กับข้าวกับปลาต่างๆ ก็สารพัดที่เราจะ ทำที่เราจะปรุงอาหารกันกินได้ทุกวี่ทุกวัน แต่ว่าในอาหารที่เรากินนั้นเนี่ย บางอย่างมันก็มากเกินไป และบางคนก็ทานอาหารที่คล้ายๆกับ ซ้ำๆเดิมๆด้วยความ ติดอกติดใจในรสชาติ ก็ทานกันบ่อยๆบางคนก็ทานทุกวัน อาตภาพยกตัวอย่างง่ายๆบางคนเช้ามาเนี่ย ก็จะอยากจะทานต้มเลือดหมู ก็จะมีเครื่องในมีตับมี อวัยวะของ สัตว์ที่เราเรียกกันว่าหมูเนี่ย แต่ถามว่ารสชาติเป็นอย่างไรอาตมาภาพก็ บอกได้ว่า ก็อร่อย ก็เป็นอาหารประจำตอนเช้าสำหรับหลายๆท่าน ถ้าใส่ผักตำลึง หรือผักอะไรอีกบางอย่างก็ ทำให้รสชาติดีขึ้นหอมขึ้นแล้วก็มีประโยชน์มากขึ้น เนื้อสัตว์ทั้งหลาย ไม่เป็นเนื้อไก่เนื้อเป็ด เนื้อหมู หรือแม้กระทั่งผักบางอย่าง จะมีสารอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือกรดยูริก ยิ่งถ้าเป็นพวกสัตว์ก็จะมีกรดตัวนี้สูงกว่า พืชผักผลไม้ทั่วๆไป ยิ่งถ้าพูดถึงสัตว์ปีกเช่นเป็ดหรือไก่ ที่บางคนก็ชอบทานกันอยู่ทุกวัน ก็ยิ่งจะมี กรดยูริกนี่สูง กรดยูริกถ้าเราทานไปมากๆแล้วร่างกายเรา มีมากเกินไป แล้วขับออกมาไม่ได้ ก็จะมีกรดยูริก เหลือตกค้างมาก แล้วมันก็จะเกิดการ เหมือนกับตกผลึกญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเกิดการตกผลึกขึ้นมาแล้วก็ไปอยู่ตาม ส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะที่มันแสดงอาการมากก็คืออยู่ตรงพวก เข่าตามข้อต่างๆพวกนี้ ข้อเท้า ก็จะเกิดอาการ บวม เกิดอาการปวดขึ้นมา ยิ่งถ้าเรามีกรดยูริกมากๆแล้วเราไปรับประทาน พวก อาหารที่เป็นพิษหรือเป็นปฏิปักษ์กัน อย่างเช่นการดื่มเหล้าดื่มเบียร์อย่างนี้เป็นต้น คนที่ รับประทาน เป็ดไก่มากๆแล้วก็ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ด้วยเนี่ยก็ยิ่งเกิดการอักเสบ ของ ข้อเท้าเข่าก็จะบวมขึ้นมา เจ็บปวดก็ทรมานมากบางคนก็ เดินกระย่องกระแย่งหรือบางคนนั้นก็เดินไม่ได้เลย ซึ่งถ้าเราไม่รู้สาเหตุของที่มาของ เรื่องนี้เนี่ยก็จะทำให้เราต้อง เป็นทุกข์อยู่นาน เจ็บปวดมาก แล้วก็จะเป็นต่อเนื่องกัน แล้วรักษายากญาติโยม บางคนที่เราว่าเป็นโรคเกาต์โรคเกาต์เนี่ย จะเดินจะเหินก็ลำบากเสียบุคลิกภาพ จะมานั่งสมาธิหรือจะมานั่งพับเพียบก็ทำไม่ได้เลย เพราะแค่เดินนี่ก็ต้องกระย่องกระแย่ง ถ้าโรคเกาต์มีอาการหนักๆรุนแรงเนี่ยนะก็ยิ่งปวดมาก อาตภาพ ขอให้ญาติโยมได้พิจารณาถึงที่มาของโรค ว่าจริงๆโรคเกาต์หรือโรคที่ ข้ออักเสบแล้วก็เจ็บปวดกันเนี่ย มันเริ่มต้นมาจากการที่เรา รับประทานอาหารที่มีกรดยูริกมากเกินไป และกรดยูริกนี้ถ้าหากว่ามันมีมากร่างกายเราขับออกได้ไม่หมด มันก็จะเกิดการตกผลึกไป อยู่ตาม ข้อตามหัวเข่าอย่างนี้เป็นต้น และมันก็จะส่งผลให้เราเกิดการ เจ็บปวดเกิดการอักเสบตามข้อขึ้นมา ในปัจจุบันนี้เนี่ย คนที่อายุน้อยๆก็เป็นโรคนี้กัน บางคนอายุยังไม่ถึง30ปี ก็มีอาการ เจ็บปวด ตามข้อตามเข่า นอกจากจะเป็นโรคเกาต์แล้วก็ มีไขมันมากเป็นโรคอ้วน ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ ชีวิตนั้นขาดความสุขไปมาก การทำงานก็จะมีปัญหา พอจะ ยืนจะเดินจะนั่งก็จะ ลำบากตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะแก้ปัญหาได้เบื้องต้น เราก็ต้องไปดูที่เรื่องของการ รับประทานอาหารและการออกกำลังกาย คือร่างกายของคนเรา จริงๆก็มีระบบที่จะควบคุม พวก แร่ธาตุวิตามินฮอร์โมนอะไรต่างๆอยู่แล้ว สารทั้งหลายในร่างกายของเราเนี่ย ที่กินกันเข้าไป ถ้าอะไรที่มีมากเกินไป ร่างกายเราก็จะพยายามจัดพยายามปรับความสมดุล ก็โดยการขับ สารเหล่านี้ออกมา แต่บางครั้งมันมีมากเกินไป จนทำให้ อวัยวะภายในของเราบางส่วนนั้น คือทำงานไม่ไหว ขับออกมาไม่หมดก็เลยต้องตกค้างอยู่ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ ไปเริ่มต้น ที่สาเหตุก็คือการกินมันก็แก้ไขไม่ได้ญาติโยม เพราะถ้าญาติโยมจะไปหาหมอไปเอายามากิน มันก็ช่วยระงับอาการได้บ้าง แต่ว่านั่นไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุจริงๆบางคนก็ต้องกินยาทุกวัน เพื่อที่รักษาโรคเกาต์ ซึ่งนั่นก็แปลว่ามัน อาการมันหนักมากแล้ว รักษายากแล้ว แต่ถ้าเราเพิ่งเริ่มจะเป็นญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเพิ่งเริ่มจะเป็นได้ไม่นานเนี่ยยังมีโอกาส ถ้าอายุเรายังน้อย 30 35 40เนี่ยยังพอไหวญาติโยม ยังรักษากันได้ อาตภาพเองโดยปกติแล้วก็จะหลีกเลี่ยง อาหารประเภท เนื้อสัตว์มากขึ้น จึงจะเป็น เป็ดเป็นไก่ ที่เราถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นสัตว์ปีกเนี่ยนะ ก็จะมีกรดยูริกสูง ก็จะทำให้ เป็นโรคเกาต์ได้ง่าย เพราะอาตมาภาพก็จะไม่ค่อยมีอาการเจ็บปวดเข่าหรือว่าข้อเท้าแม้ว่าอายุจะมากแล้ว ก็เดินได้ทุกวันวันละหลายๆชั่วโมง โดยที่ไม่เกิดอาการเจ็บปวดหัวเข่าแต่ประการใดไม่เคยเกิดอาการอักเสบของ หัวเข่า ไม่เคย เจ็บปวดที่ข้อเท้าเลย ไม่เคยมีการอักเสบ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าอาตมาภาพก็พยายาม ระมัดระวังอย่างมากเรื่อง อาหารการกิน จากที่ได้ความรู้ได้ประสบการณ์จาก ความรู้ทางด้านการแพทย์การพยาบาล ก็ทำให้ได้เข้าใจว่าถ้าหากว่าเราไม่อยากจะเป็นโรคเกาต์แล้วสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญมากๆก็คือเรื่องอาหารญาติโยม หลักสำคัญ ถ้าเราจะป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคเกาต์ก็คือต้องงด หรือว่าทานสัตว์ปีกให้น้อยที่สุด เป็ดไก่ พวกเนื้อสัตว์ทั้งหลายก็มียูริกทั้งนั้นแต่ว่า ไอสัตว์ปีกหรือว่าเนื้อเป็ดเนื้อไก่นี่ก็จะเยอะมาก ลูกหลานของเราปัจจุบันนี้ก็ ชอบกิน เป็ดกินไก่กันมาก ไก่ทอด ข้าวหน้าเป็ด ข้าวมันไก่ ก็อร่อยอร่อยกันทั้งนั้น แล้วเราก็กินกันแบบซ้ำๆกินอาหารแบบเดิมๆใครที่ชอบกินข้าวหน้าเป็ดก็จะกินข้าวหน้าเป็ดอยู่บ่อยๆหรือบางคนก็กินกันทุกวัน และที่อาตมาภาพได้เกริ่นไปตอนแรก ก็คือเช้ามาบางคนเนี่ยกินต้มเลือดหมูแล้วก็เครื่องในหมูหลายอย่าง อร่อยก็จริงแต่ญาติโยมแต่ถ้ากิน กันบ่อยๆก็จะเกิดการสั่งสมของกรดยูริกตัวนี้มาก แล้วกรดยูริกมันสามารถที่จะตกผลึกหรือตกตะกอนได้ก็ไป เกาะติดอยู่ตาม ข้อเข่าข้อเท้าต่างๆก็ทำให้เกิดอาการบวมเกิดอาการอักเสบ และที่สำคัญก็คือถ้าใครเป็นโรคนี้แล้วไป กินเหล้ากินเบียร์ มันคล้ายๆกับเป็นของปฏิปักษ์เร่งให้เกิดอาการอักเสบ อย่างรุนแรงได้ทีเดียว วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญและก็เป็นประโยชน์มากญาติโยม หลายๆท่านยังนิยมชมชอบการกิน เนื้อสัตว์อยู่เนี่ย กินได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้ลดลงบ้าง และขอให้เว้นบ้าง อย่ากินแบบ ซ้ำซากจำเจกินบ่อยๆ กินอยู่เป็นประจำอย่างนี้มันก็จะมีผล เพราะร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขับสารพิษ ออกมาได้ทั้งหมด โดยเฉพาะสารที่อาตมาภาพได้กล่าวไปก็คือกรดยูริกเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีมากเกินไปร่างกายเราขับออกมาไม่หมด มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการตกตะกอนแล้วก็นำไปสู่โรคเกาต์ได้ วันนี้อาตมาภาพเอาความรู้ดีๆมาฝากญาติโยมอีกครั้งหนึ่ง เราหันมากิน พืชผักผลไม้กันให้มากขึ้น ถ้าจะเป็นเนื้อสัตว์ก็ขอแนะนำว่าควรจะเป็นเนื้อปลา แต่มากกว่าที่เป็นเนื้อสัตว์ปีกหรือว่าสัตว์ใหญ่ ร่างกายเราจะได้ มีกรดยูริกน้อยลงและนั่นก็หมายถึงว่าเราก็จะ หลีกเลี่ยงหนีพ้นได้จาก โรคเกาต์นะหรือโรค ข้ออักเสบ พบกันในครั้งหน้าอาตมาภาพก็จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากญาติโยมเช่นนี้อีก รายการอโรคยธรรม มีความปรารถนาดี ปรารถนาจะให้ญาติโยมนั้นพ้นจาก ความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่เราจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องไปแก้กันที่ต้นเหตุ ต้นเหตุที่มาของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆส่วนหนึ่งก็อยู่ที่การกินการรับประทานของเรา รู้จักกิน รู้จักการใช้ชีวิตที่ถูกต้องเหมาะสมกินแล้วก็ออกกำลังกายเอาพลังงานไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดชีวิตก็จะมีความสุข ขอเจริญพร